สวัสดีค่ะ ฉันนางจันทราพรไผ่ผา เกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก อายุ หกสิบเจ็ด เดือน นับถึงวันที่ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อายุราชการ สี่สิบ ปี ประสบการณ์การทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลสมเด็จ ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลกำมะลาไสย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และย้ายมาปฏิบัติราชการที่อนามัยหนองแปน หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแปนในปัจจุบันนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับความรู้สึกในการทำงานนะคะ ดิฉันก็ได้ทำงานหลากหลายนะ ได้ทำงานที่หอผู้ป่วยกับผู้ป่วย แล้วก็ญาติผู้ป่วยต้องประสานกับญาติผู้ป่วยหลายๆอย่าง แล้วมาทำงานที่รพสตหนองแปนนะคะ ในตำแหน่งพยาบาลก็ได้ตรวจรักษาคนไข้และทำงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถานีอนามัยก็มีความแตกต่างจากโรงพยาบาลเยอะ ต้องทำทุกอย่างมาที่สถานีอนามัยนะคะ ทั้งงานในหน่วยราชการ งานออกหน่วยพบปะประชาชน ประสานงานกับภาคีเครือข่ายนะคะ ทุกๆอย่าง ดิฉันก็นับว่าได้ทำงานหลากหลายรูปแบบก็ทำมาเต็มที่ เท่าที่ความสามารถของดิฉันทำก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วที่ดิฉันจะเกษียณราชการนะคะ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลง ชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่สมเพชรขันสมบัติ เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ที่รพสตบ้านบึง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้ครบรอบมื้อเกษียณอายุที่เฮ็ดงานมาในระยะที่ผ่านมา แต่ว่าดิฉันก็มีความสุขเฮ็ดให้คนป่วยที่หายเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆถึงบ่มาก แต่ดิฉันก็ภาคภูมิใจ และขอขอบคุณท่านผอ.รพสตบ้านบึงและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน ที่ให้ความสุขตลอดมาขอขอบคุณค่ะ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมจอมศรีสุวรรณทะในวาระเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมเกิดอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า บ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ สิบสอง ตำบลคุ้มเก่า อำเภอคง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดผู้ไทยอำเภอเขาวงโดยแท้โอกาสการศึกษาได้ร่ำเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาม.ปลายนะครับหรือมศห้าในสมัยนั้นนะครับใช้วุฒิการศึกษามศสามเข้าสอบชิงทุนของจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนวิชาเจ้าที่สาธารณสุขหรือพนักงานอนามัยรุ่นที่ สามสิบห้า วิทยาลัยการสาธารณสุขขอนแก่นเรียนจบการศึกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้รับบรรจุเข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่สุขาภิบาลหนึ่งณสถานีอนามัยบ้านนาบอนตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงเงินเดือนแรกรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับ สิ่งที่ประทับใจในการทำงาน ครั้งแรกที่แรกคือสถานีอนามัยบ้านนาบอนอำเภอ ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง ชาวบ้านเรียกผมว่าคุณหมอทำให้ผมมีขวัญและกำลังใจ ในการทำงานมากขึ้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจผมเป็นหมอชายคนแรกของสถานีอนามัยบ้านนาบอนตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจึงเป็นที่รักใคร่ของพี่น้องประชาชนเพราะเป็นหมออนามัยที่สามารถทำคลอดได้ใน สมัยนั้นเพื่อนๆในตำบล ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องก็ยอมรับในฐานะเพื่อนร่วมทีมกีฬาฟุตบอลของตำบลนาบอน
โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความ กังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางแหลมทอง ภูลประเสริฐ อายุ หกสิบ ปี จบการศึกษา ม หก จาก กศน สถานภาพสมรส มีบุตรสองคน ปัจจุบันทำงานตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัว ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย งานอดิเรก ปลูกผัก รดน้ำต้นไม้ และเข้าวัดปฏิบัติธรรม คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
จะตรงไปจะใกล้ไกล
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกล ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ